วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปเที่ยวตลาดบ้านไม้ชายคลองที่ชุมชนพูนบำเพ็ญกันค่ะ จะมีอะไรกันบ้าง ไปดู เดินทางด้วย บี ที เอส สายสีแดงไปลงสถานีบางซื่อ ต่อด้วย เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินลงสถานีภาษีเจริญ และนั่งแท็กซี่ไปลงบางแวก หนึ่งร้อยสิบหก แยกสอง เดินต่อเข้ามาอีกนิด ถึงแล้วตลาดบ้านไม้ชายคลอง ก่อนอื่นมาทำความรู้จักที่นี่กันก่อนดีกว่า เมื่อ หกสิบ ปีก่อน ชาวบ้านปลูกบ้านเรือนอาศัยอยู่เรียงราย บนพื้นที่ดินที่ครอบครัวทำกินอาชีพเกษตรกร เพื่ออาศัยน้ำคลองใช้ในชีวิตประจำวัน มีการขุดร่องน้ำที่เรียกว่าลำกระโดง มีอู่เรือใช้ในการเดินทาง เมื่อเวลาผ่านไปความเจริญด้านต่างๆ ได้เพิ่มมากขึ้น พื้นที่เกษตรกรรมน้อยลง เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ ชุมชนพูนบำเพ็ญจึงกลายเป็นแหล่งอนุรักษ์ชนบทที่ยังเหลือให้เห็นอยู่บ้างนั่นเอง ที่นี่มีมุมให้ถ่ายรูปด้วยนะ
การไปเที่ยวที่เหงาจัง
ก่อนอื่นเราจะมาแวะทานข้าวกันก่อน พวกเราสั่งเป็นกะเพราไข่ดาว เติมพลังก่อนไปเริ่มทำกิจกรรม มุมขายน้ำชากาแฟก็มีนะ เสร็จแล้ว น่าทานมาก
ไม่เคยกินผัดกะเพราที่มัน คลาสสิกขนาดนี้มาก่อนเลย
ใช่ป่ะอันนี้โคตรโอจีอ่ะ
หมายถึงฝั่งนู้นนะนะ
มีแค่แบบ
โบราณโบราณ
เริ่มกันที่ทำกิฟต์เรซิน จะมีพี่วิทยากรคอยแนะนำอย่างใกล้ชิด เราสามารถออกแบบได้ตามใจชอบ
ดอกไม้แห้งก็จะมีอยู่ตรงนี้ นี่ดอกไม้แห้งก็คือจะให้เลือกว่าเอาอันไหน
สิอ๋อนี่ไงเพิ่งเห็น
ต้องต้องดึงออกมาก่อน ต้องดึงทั้งแผงออกมาก่อนนิดนึง แล้วเราค่อยหนีบหนีบออก
ประมาณนี้
เรียบร้อยเอาวางไว้เลยค่ะ
ทำเสร็จแล้วก็จะหน้าตาแบบนี้เลย
ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำระบายสีอันนี้กัน
นี่อะไร
อันนี้คืออะไรไม่รู้ นี่ราคาหกสิบบาท คุณกำลังทำอะไรอยู่คะ
ฉันกำลังเลือกภาพอยู่
อืม แล้วคุณระบายรูปอะไรคะเนี่ย
มโนจิตเอา
จินตนาการ
ธีมอะไรคะธีมมีธีมไหม
ธีมหวานเย็นครับนี่เป็นจานหวานเย็นสำหรับหวานใจเอ้ย
อืม
นี่อันนี้คืองานแบบ non narrative ครับ เอาไว้ใช้ในการตีความเออแบบให้ทุกคนได้ตีความแล้วว่ามันคือมันความหมายมันคืออะไร
อันงั้นให้แต่ละคนตีความมา
อ่าอ่าตีความว่ามันคืออะไร
อ่ะคุณคิดว่าไงคะ
ก็จุดสีแดงสีน้ำเงิน
ไม่ใช่
พี่ไอซ์พี่ไอซ์ว่าไง
มันมีความหมาย
ทุ่งทุ่งหญ้าไหม ทุ่งดอกไม้ไหม
ไม่ใช่
เอเอลองดิ
มีความเป็น
นึกถึงสถานที่อะไรเห็นแล้ว
นรก เนี่ยแสดงว่ามองภาพเดียวกัน
แล้วจุดคืออะไร แล้วจุดคืออะไร
มองภาพเดียวกันจุดคือกระดาษทองแดง
คือไม่เห็นกล้องเดียวเนี่ย
นิ้ว
คนใหญ่
จุดเออแล้วทำไมจุดมันต่างกัน ข้างในกับข้างนอกมันหมายความว่าอะไร
ผู้ชายผู้หญิง
แล้วมันมีอันนี้คืออะไร ความดี
อันนี้มึงแถวะเนี่ย
ฮะ
อันนี้แถวะเนี่ย
เฉลยแล้วนะงานอันเนี้ยเอ้ยเอเก่งวะภูมิใจ คือนรก และไอ้ข้างในนะก็คือสื่อถึงวิญญาณที่ยังวนเวียนอยู่ในชดใช้กรรมอยู่ในนรกอยู่ แต่สีขาวที่มันหลุดออกนอกก่อน อันนี้คือวิญญาณผู้หลุดพ้นออกมาแล้ว
ใช้กันหมดละ
เออ ใช้กรรมหมดแล้วก็เลยหลุดออกมา
แมวให้โคตรดาวเลยนะ
ผมขอประมูลภาพนี้ในราคาหนึ่งแสนบาท
นี่มันมีความหมายเห็นไหมทุกคน ต้อง
มีมูลค่าเลย
ต้องนู่นชื่นชม พี่เอคือแบบสุดยอดอ่ะ
ฉันเข้าไม่ถึง
ยอด
คือจริง ๆ ตอนแรกอะ ที่ถามหาสีดำอะคือจะเอาสีดำมาวาดเป็น แหลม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 เป็นหนามเออไม่มีไง
เปลวๆอ่ะ
ต่อไปมาทำกิจกรรมปั้นลูกชุบและปั้นขนมไทยมงคลกัน กิจกรรมสุดท้ายทำผ้ามัดย้อม มีอาจารย์คอยสอนและดูแลทุกขั้นตอน
เป็นมุมเลย นี่รัศมีอยู่ตรงนี้นะ ถูกไหมครับลูก อันนี้ก็เหมือนกัน รัศมีอยู่ตรงนี้นะอ่ะ ทำดูเราดู เราจับจีบตั้งอย่างนี้นะเราไม่อย่างนี้นะคะไม่พับอย่างนี้นะไม่ได้นะคะ มันจะไม่ไม่กลม ลูกจับจีบตั้งขึ้นอย่างนี้ แล้วจับนี้ตั้งขึ้นมาค่ะนี่จับข้างล่างขึ้นมาด้วยนะ ตั้งแล้วมาชนกันเอาเส้นมาชนกัน นี่จับขึ้นมา มือนี้ล็อกไว้ นี่คือมือซ้ายถนัดมือซ้าย เนี่ยลูกก็จับท่ามัน นี่จับไปเรื่อยๆจับให้ตรงกันทำจนสุดนี่มันจะกลายเป็นเส้นตรงเอาลองดูสิทางนี้มาก็ได้แล้วแต่ลูกถนัด จับตั้งขึ้นก่อนถูกค่ะอย่าปล่อยมือนู้นไม่ได้ต้องดึง เปียะแล้วมั้งเนี่ยแล้วบอกจีบเป็น
ได้ค่ะได้ยินเสียงได้ค่ะ
ว่างพอดี
แกมัดไม่ตรง
มัดให้ตรงเส้นถึง
ฟ้องขี้ฟ้อง ตรงแล้วครับ
อ่าโอเค แล้วนี่ก็มัดอีกรอบหนึ่ง เนี่ยมันของของครูจะมีสองวงเห็นไหมลูกตรงนี้อีกวงหนึ่ง แล้วตรงนี้อีกวงหนึ่งตรงนี้อีกเดี๋ยวต้องมัดอีก มานี่อย่างเงี้ยแค่เนี้ยมันยากตรงไหนเนี่ยฮะ
อ๋อ
เอ้า เนี่ย
อ้าว
อันนี้ต้องโดนแล้วมั้งเนี่ยฮะ
ตีเลย
ตรงไหมเนี่ยอืม
ตีเลย
เอาใหม่ เดี๋ยวคุณครูมัดให้ ที <laughs> ไม่ต้องเอาถี่ก็ได้ลูกเนี่ยห่างๆสักเซนหนึ่งก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าลูกมัดถี่ละมันจะจับยาก
อุตส่าห์รีบจับจะได้ไม่
จะได้ไม่เห็น ฮะ
You can ask the flowers, I sit for hours.
เนี่ยมันกลมไหมเนี่ยฮะ
วงลีก็ได้ครับครู
ดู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 ที่ลูก มันน่าตีไหมเนี่ยอะไรเนี่ย แล้วมันออกมามันก็จะเป็นรูปเนี้ยวงกลมอ่ะ
ลูกรักบี้อ่ะครู ลูกรักบี้
แล้วจีบมันไม่ต้องถี่ยิบขนาดนั้นเอาห่างๆหน่อยก็ได้ลูกจะได้จับง่ายๆ ครับโอเค
ช่วง
สวยมากครับ
แมงกะพรุนหัวกระสุน
ว่าอาจารย์คนทำ
อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะลูกเพราะว่าถ้าเราเอาขึ้นเร็วสีมันจะซีดค่ะลูกค่ะลูกค่อยๆวางนะ ค่ะโอเคไปเลยลูกเดี๋ยวครูให้ดูนี่ พิงไว้ก่อนครึ่งชั่วโมง
ต่อไปทำอะไรคะ
ต่อไปก็ล้างหน้าครับ
ฮะ
ไอ้ล้างผ้าครับล้างผ้า
โอเคแล้ว
ดึงยางขึ้นมาลูกดึงยางขึ้นมา ใช่
สวยมาก
สวยค่ะ โอเคไหม
ทำเสร็จแล้วคิดว่าขั้นตอนไหนยากสุด
ขั้นตอนที่มีครูอยู่ <laughs> ยาก ขั้นตอนที่ไม่มีครูอยู่ไม่ยากเลยเพราะไม่กดดัน
ใครทำเสร็จแล้วคิดว่าขั้นตอนไหนยากสุดคะ
ตอนแก่ยาง
ขั้นตอนที่มีครูอยู่ยาก เพราะมันกดดัน
เย้เป็นไงบ้างครับทุกคนวันนี้
สนุกมาก
สนุกมากได้ทำหลายอย่างเลย
มีลูกชุบแล้วก็ผ้ามัดย้อมอาจารย์น่ารักมากคุณครูที่คอยสอนเวิร์กช็อปน่ารักมาก
อ่าโอ๊ตรีวิวครูน่ารักมาก
น่ารักมาก
สนิทกับครูที่สุดเลย
มันมาเรียนได้นะ
เพราะว่าโดนตีไปสี่ที
ป้าหนุ่มไทยเป็นไงบ้างคะ
ไม่มีอันนี้อันนี้
นี่อันนี้นะครับภูมิใจนำเสนอเลย ถามว่าสามก้อนไม่เท่ากันสักก้อนนะข้างล่างจบไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับทริปบ้านไม้ชายคลองวันนี้นะครับทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมแล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย